ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ ยังอยู่ที่การเยียวยาประกันสังคมนะคะเเมื่อวานนะคะเขาได้เริ่มเปิดนะคะให้เข้าไปเช็คสิทธิ์ในเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วนะคะ โดยเฉพาะมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งผู้ที่เช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่เพิ่งไปสมัครประกันตนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเขาไปเช็คแล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์จะต้องทำยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะมาอธิบายให้ฟังแล้วนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ซึ่งสมัครไปในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม เข้าไปเช็คแล้วบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ให้ดำเนินการเช็คสิทธิ์เรื่อยๆ ไม่ต้องรีบทบทวนสิทธิ์ คืออย่าเพิ่งฟันธงว่าไม่ได้นะคะ แล้วรีบไปทบทวนไม่ใช่นะคะ เพราะเนื่องด้วยว่าคุณเพิ่งจะสมัครเนาะบางทีเนี่ยข้อมูลต่างๆที่เราไปจ่ายเงินตามเซเว่นนะคะ หรือตามที่ต่างๆ มันยังไม่ได้ดึงข้อมูลไปที่ประกันสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ได้ฟันธงว่าเราไม่ได้นะคะ ให้เช็คไปเรื่อยๆ เนื่องจากบางรายเนี่ยข้อมูลยังไม่สมบูรณ์ หรือยังไม่ได้ลงระบบนะคะ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์สามารถเช็ควันโอนเงินของท่านได้ผ่านหน้าจอตรวจสอบสิทธิ์ของเว็บประกันสังคมได้เลยนะคะ แต่หากว่านะคะเช็คไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนอื่นได้หมดแล้วยังไม่ได้ให้ดำเนินการทบทวนสิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ทางประกันสังคมเขาก็จะอัปเดตวันโอนเงินเยียวยาของท่านผ่านหน้าจอตรวจสอบสิทธิประกันสังคม โดยจะสามารถเช็ควันโอนได้ด้วยตนเองเลยนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคมนั่นเองค่ะ สรุปแล้วข่าวนี้นะ ใครที่สมัครม สี่สิบ ในช่วง หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาไปเช็คสิทธิ์แล้ว เพราะว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์อย่าเพิ่งตกอกตกใจนะคะให้ลองนะคะเช็คไปเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้เช็คไปเรื่อยๆนะคะะเพราะว่าบางทีเนี่ยข้อมูลยังไม่อัปเดต แต่ถ้าไปจนสิ้นเดือนกันยายนแล้วนะคะ ยังไม่ได้นี่อันนี้ต้องอยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะในประกันสังคมนะคะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะเนื้อหาข่าวในคลิปนี้จากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมค่ะ
ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกิน หากใครนะคะสนใจนะคะ อยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะ ที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะ จะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ ที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะ เป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะ เพียงคอร์สละ เก้าสิบแปด บาทนะคะ สอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะ จะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะ ในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจ หรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ